สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ ครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอฝีมือดีแห่ง GFC Clinic นะคะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์หรือหมอมิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้นะคะ เอาใจแม่แม่พ่อๆที่กำลังปล่อยตามธรรมชาติบ้าง
อืม
นะคะ หลายคนที่กำลังขยันทำการบ้านค่ะ แต่ก็ยังไม่ทราบถึงโอกาสของการประสบความสำเร็จวันนี้จึงอยากจะถามคุณหมอว่า
อื ม
ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ความถี่เท่าไหร่จึงเป็นการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ได้
อืมจริงๆแล้วถ้าถามความถี่ก็
ค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วนะคะประมาณสัก2-3ครั้งต่อสัปดาห์
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ
อืม
แต่อันนี้คือเป็น in case ที่ไม่ได้ว่ามานับวันไข่ตกนะก็ปล่อยไปเรื่อยๆใช่
ตามธรรมชาติอยู่กินกันไปแล้วก็ สัปดาห์หนึ่งก็ต้อง 2-3 ครั้ง 2-3 ครั้ง
อืมอืมค่ะ
น้อยกว่านี้ก็อาจจะน้อยลง
โอกาสน้อยลงอืมค่ะ
เปอร์เซ็นต์ น้อยลงหน่อยแล้วก็ทางคู่ก็ต้องปกติด้วยนะ เราจะพูดในเคสของคนที่ไม่ใช่มีบุตรยากนะคะ
อ่าใช่ค่ะใช่
พูดในแง่ของคนที่แบบอยากจะปล่อยท้องตามธรรมชาติ แสดงว่าเพิ่มโอกาสได้ก็คือ อยู่กินกันปกติ
อืม
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ค่ะ
คราวนี้เคยมีข้อมูลนะคะว่าคนที่ ทำการบ้านทุกวัน
อืม
มันส่งผลทำให้อัตราการตั้งครรภ์ลดลงอันนี้จริงไหมคะหมอ
ถ้าเอาตามทฤษฎีนะพูดง่ายๆว่าเหมือนพอเราปล่อยน้ำเชื้อทุกวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของการเก็บรวมอ่ะมันก็น่าจะน้อยลง
ค่ะ อื
แทนที่ว่าเอ้ยเราจะเก็บสะสมสัก3-4วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันมีปริมาณค่อนข้างเยอะตัว
ม อืม ที่เพียงพอ
ใช่ตัววิ่งดีหน่อยละอ่ะ
อืม
ปั้งทีเดียวใช่ก็อาจจะมีผลว่าทำทุกวันมันก็ปริมาณมันก็ทีละน้อยทีละน้อยเออ
ตั้งไปเลย อืม ทีละหน่อย หมายถึงว่าอันนี้เน้นปริมาณ แต่บางทีคุณภาพของน้ำเชื้อ
อ่า
อาจจะยังสะสมความแข็งแรงความมากพอ ความวิ่งว่ายที่ไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
เราน่าจะแบบสะสมไว้สัก 2-3 วัน แล้วแบบยิงกระสุนทีเดียวอาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสได้มากกว่านะคะ
ทีเดียวอืม ได้มากกว่าค่ะ
จริงๆแล้วทุกวันก็ไม่ดีเหมือนกันเอา 2-3 วันก่อนในเบื้องต้น
อืม อืมใช่ค่ะ
นะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงอัตราการตั้งครรภ์ของผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยค่ะ คุณหมอในช่วงเวลา 1 ปี
อืม
ว่ามีอัตราการตั้งครรภ์สูงแค่ไหนคะ
ถ้า ค่ะในคู่ที่ไม่ได้มีบุตรยากอะเนาะ
ค่ะผู้ปกติเลยค่ะ
โดยเฉลี่ยทั่วไปแล้วพอเราสมมุติว่าปล่อยมีบุตรมาสักประมาณได้สัก6เดือนโอกาสท้องตรงเนี้ยมาละ50%
ค่ะ 6 เดือนนี่คือหมายความว่า 50% คุณต้องติดแล้วนะ
ใช่
ถ้าคุณปกติจริง
ถ้าปกตินะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราปล่อยยาไปจนครบ1ปีควรจะมามีโอกาส8-90%แล้วที่ต้องท้อง
ค่ะ โอ้ แทแทบจะ
อื
100% เลยนะหมายความว่าใน
ใช่
1 ปี ถ้าคุณและคู่ของคุณปกติ
อืม
คุณควรท้อง
ใช่เราต้องมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอด้วยนะอ่า
สม่ำเสมอด้วยนะ ไม่ใช่คุณมานอนจับมือกันแล้วใน 1 ปีเอ๊ะทำไมยังไม่ท้อง
<laughs> เดือนเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าอยู่บนพื้นฐานของการมีเพศสัมพันธ์ 2-3 วัน
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์อ่า
ครั้งต่อสัปดาห์ สม่ำเสมอแบบนี้ 1 ปี
อืม
คุณควรจะท้อง 90%
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมหมอถึงใช้คำวินิจฉัยว่าถ้า1 ปีมีเพศสัม
แล้วไม่ท้อง
อ่า มีปัญหาและ
คุณเข้าข่ายผู้มีบุตรยาก
มีบุตรยากและใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่รู้ว่าคุณหรือสามีคุณหรือทั้งคู่
ต้องมีแหละต้องมีปัญหา
ต้อง something คุณต้องเข้ามาตรวจ ถ้าคุณแบบว่าอยากที่จะ
<laughs> มีบุตร
มีบุตรเร็วขึ้นนะคะ
อืมอืม
คราวนี้ไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้หมายความว่าสำหรับผู้หญิงทั่วๆไปเลยไม่ได้เจาะจงไปที่อายุ
ไม่ได้เจาะจงตามช่วงอายุค่ะ
แต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นแล้วหมอ
ก็แน่นอนไปตาม
เปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
ลดลงไปตามวัยยิ่งอายุเพิ่มขึ้นโอกาสการตั้งครรภ์ก็ยิ่งลดลง เหมือนว่าถ้าวัยสาวสักเลขสองนำหน้าโอกาสก็จะยังดีไปเรื่อยๆจนทักสักสองเลขสองถึงเลขสามเนี่ยกำลังดีแต่พอเมื่อไหร่เริ่ม30ต้นๆพอแตะ35ปั๊บมันกลายเป็นเริ่มเป็นขาลงแล้ว
ค่ะ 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 กราฟตกแล้วนะคะ
กราฟตกแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้า 35 ปีขึ้นไปจริงๆแล้วคุณหมอให้เวลาแค่ 6 เดือนถูกไหมคะ
อ่าค่ะใช่ใช่ใช่
คือคุณปฏิบัติแบบนี้ค่ะ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์
อืม
แต่ว่าให้เวลาแค่ 6 เดือนนะ ถ้าไม่ติดตรงเนี้ยต้องเข้า
ใช่
พบแพทย์ผู้มีบุตรยากเลยนะคะ
แล้วยิ่งนานยิ่งลำบาก
ยิ่งลำบากจะใช้กระบวนการอะไรก็ลำบากหมด
อืม
เพราะว่าวัตถุดิบตั้งต้นของเรามันเริ่มเสื่อมแล้วไข่ก็เสื่อมแล้ว
อืมอืมค่ะ
นะคะ คราวนี้แต่ถ้าเราอายุยังไม่ถึง 35 โอเค อาจจะทิ้งเวลา
รอได้รอได้
ให้ได้ รอได้ 1 ปีไปทดลองกันดูก่อน อาจจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการเข้าสู่กระบวนการพวกทำเด็กหลอดแก้วอะไรพวกนี้นะคะ โอเคค่ะ อีกคำถามหนึ่งค่ะที่อยากจะสอบถามคุณหมอก็คือในเรื่องของ เราทำการบ้านแบบไม่นับ อันนี้ที่คุณหมอพูดคืออยู่กินกันตามปกติ
อืมอืม
2-3 วันครั้งต่อสัปดาห์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน 1 ปีอยู่ที่ประมาณ 85-90% แต่ถ้าเรานับวันไข่ตกเป็น
อืม
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ในช่วง fertile window
อืม
โอกาสมันก็จะ
สูง
สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
คราวนี้คำว่า fertile window เนี่ยที่เราเรียกกันว่าแบบช่วงนาทีทองเนี่ยช่วงนาทีทองที่เราจะท้องเนี่ย
<laughs> อ่า
มันคือช่วงไหนยังไงคะ
จริงๆแล้วก็คือคงจะต้องเอาไข่เป็นหลัก เพราะว่าพอไข่ตกปั๊บเขาจะมีชีวิตอยู่ได้แค่24ชั่วโมง
ค่ะ คือรอได้แค่นั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เคยได้ยินไหมว่าเออทำไมให้ทำการบ้านวันเว้นวันหรือคล่อมหน้าคล่อมหลัง
ค่อมหน้าค่อมหลัง
เพราะว่าน้ำเชื้อเขามีชีวิตอยู่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมอค่อมหน้าค่อมหลังในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าไปคล่อมหน้าค่อมหลังไม่ใช่ท่าทางนะคะ คือคล่อมหน้าค่อมหลังวันไข่ตก
ก่อนวันไข่ตกกับหลังวันไข่ตก
เดี๋ยว ไม่คือหมายถึงว่าคุณรู้วันไข่ตกปึ้ง
เออ
คุณทำ
ทำก่อน
ก่อนแล้วก็ทำหลังเอาตามนี้เอาตามนี้จะมีโอกาสสูงกว่า
หลัง ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำเชื้อเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดแล้วเขาจะอยู่ได้ประมาณสัก2-3
ค่ะ
วันก็คือ 48ถึง 7ถึง 72 ชั่วโมง
อืม 48 อืม ค่ะ
บางทีอาจจะแบบไม่ต้องทำตรงวันเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยน้ำเชื้อเข้าไปรอก่อน
ตะวันเป๊ะ ได้อืม
แล้วก็พออ้าวไข่ตกแล้วอ่ะเดี๋ยวอีก2 วันมาซ้ำอีกทีก็ได้เพื่อเพิ่มโอกาส
ซ้ำ โอเคแสดงว่าจริงๆช่วง
อืม
Fertile Window นั้นคือทำก่อนไข่ตกด้วย
ใช่ค่ะใช่ก่อนไข่ตกก็ได้
เป็นช่วงที่นาทีทอง
อืม
แต่วันไข่ตกอะคือยังไงคุณก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าคุณต้องคล่อมหน้าเหมือนที่หมอบอกคุณทำเผื่อเพราะอะไรเพราะว่าน้ำเชื้อเวลาเข้าไปแล้วมันมีอายุอยู่ได้ 48 ถึง 72ชั่วโมงเข้าไปรอก่อนได้เมื่อไข่ตกปุ๊บได้นัดเจอกันเลย
72 ชั่วโมงค่ะ อืม
แต่ถ้าเราทำวันไข่ตกแล้วก็ไปโฟกัสหลัง เหมือนที่คุณหมอบอกไข่ตกไปแล้วมันอยู่ได้แค่
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงถ้าไม่ทันก็คือจบ รอบนั้นก็
ฟาวไป
ฟาวไปแล้วจริงๆแล้วคุณก็อยากทราบค่ะหมอไข่ตกแล้วมันอยู่ได้24ชั่วโมงจริงไหมหรือมันจริงๆมันน้อยกว่านั้นอีก
คือหมอคาดการณ์ว่ามันน่าจะอยู่ที่คุณภาพของไข่ด้วย
ของไข่ที่ตกในรอบนั้นด้วย
ใช่หรือบางคนอสุจิก็มีผลนะอย่างบางคนคนไข้ปรึกษาหมอเหมือนกับว่าอยากได้ลูกสาวแต่ว่าก็คือทำธรรมชาติแล้วก็คือตามหลักการเหมือนสเปิร์มของตัวผู้หญิงเขาจะอ้วนๆวิ่งช้ากว่าหน่อย
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อ่า
ก็เลยทำการบ้านซะเร็วเลยเหมือนกับว่าอ่ะไข่จะตกวันเนี้ยทำการบ้าน3
อ่า
วันล่วงหน้า
โอ้ดักมาเร็ว
ดักเร็วเลย
คล่อมหน้าเยอะไปหน่อยอันนี้คล่อมหน้าเยอะไป
<laughs> ได้แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยอยู่แบบเหมือนสักครึ่งปีได้แล้วเขาก็มาปรึกษาเราว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ท้องสักที
อ๋อ อืม เขาไม่ท้อง
หมอก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมใจเย็นๆตรวจแล้วเบื้องต้นไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ลูกคนแรกอ่ะเอาผู้หญิงผู้ชายก่อนก็ได้ไหม
อ๋ออันนี้คือไปโฟกัสที่เพศซะอืม
ใช่ก็เลยแบบว่าอ่ะทำกระเถิบเข้ามาหน่อยให้มันใกล้วันไข่ตกนิดนึงอาจจะช่วยได้มากกว่า
อืม ค่ะ อื ม
ปรากฏอ้าว2 เดือนให้หลังมาเลย
ท้องเลย
ท้องเลย <laughs> อืมอืมอืม
ก็คือทำช่วงนาทีทองที่ว่านี่แหละ อันนั้นยังเป็นนาทีเงินอยู่นะพ่อ
<laughs> อาจจะนานไปนิดนึงสเปิร์มอยู่ไม่ไหวเออเออเออ
<laughs> ใช่อยู่ไม่ไหวนะคะบางทีคุณพ่อมีเทคนิคการหน่วงไง
อืม
การหน่วงว่าสเปิร์มวิ่งช้าแล้วจะได้ลูกสาวคือโฟกัสที่เพศนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอเคช่วงนาทีทองคือคล่อมหน้าแล้ววันไข่ตกแล้วอาจจะไปต้องไปคล่อมหลังอีกทีนึงก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ค่ะ
ทีหลังอีกที อืม อืม
สำหรับความรู้ในวันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่ได้เข้าข่ายมีบุตรยากนะคะ
อืม
ปั๊มกันตามธรรมชาติแต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วตามที่คุยกับคุณหมอบอกที่บอกแล้วนะคะไม่ ตั้งครรภ์ ในเวลา1ปีแต่ต้องมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะต้องพบคุณหมอผู้มีบุตรยากค่ะ วันนี้ครูก้อยขอขอบคุณข้อมูลความรู้จากคุณหมอมิ้งมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ